อันนี้เราเอามาจากไหนอะคะหนาเบ้า เนี่ยแลกเอามาจากไหนนี่
ตรงนี้บ่อยมากเลยเพราะว่าเนี่ยปีก็ตั้งมันนี้เลย แต่ว่าจะพวกนี้ด้วยต้องหน้าตั้งกัน
อยู่ห้างไหนเดินหน้า
เด่นหน้า เด่นหน้าตามบ้าน อ่าตามบ้านแล้ว
เนี่ยไม่ได้ เจ้าสุดนั้นนะ เพราะว่า
คิดจบตรงนั้นก็ของใครอ่ะ อันละที่เป็นตาค่ายเป็นตาเกรงกัน
นายมา
วันนั้น ขับรถตามไปบอกว่าเดินแบกเลย
มีอะไรอ่ะ ตาดีจังพลเมืองดีตาดีจัง
มันหัวใจทุกคืนเลย
คนต่อหน้า พลเมืองดี
เล็กนี่
เยอะ
เราทำงานกันหัวตรงนี้ได้ไหม
แต่ว่ามีข้าวให้เข้ามา
เล่นมาบ้า
ลงมาเลยมาเนี่ย
ซอยแถวนี้ไม่ได้แน่นอนยาว
คนดังคนดัง
เนี่ยผมเหลา
เราเห็นลักษณะยังไงคะ
อ่า ผมสังเกตการณ์จากที่ว่าเขาจะมาเดินเปิดทายบางที่ผมปิดร้านแล้วนะ ผมปิดร้านแล้วบางที่เขาก็ดึกแล้วเขาจะมาเนี่ยมาเรือเล็กเรือไรพวกนี้แหละ ผมก็สังเกตการณ์ไล่ที่แล้วกล้องผมก็ทุน
อืม
กล้องเปิดตายก็ทุนผมก็ติดตามอยู่เรื่อยครับ
เคยเห็นแบบเขาขนของแบบเยอะๆไป
อ่าใช่
ด้วยเหรอคะ อืม
ดูเหมือนเขาจะแข็งแรงมากนะ เขาแบบว่าเป็นเล็กอะไรที่หนักๆกันเขาจะเบรกเลยครับ
อืม
เบรกแล้วผมขับติดตามไปวันนั้นเราตี 11ตี 2กลางคืนนะครับ
อืม
แกเบรกไป จากนี้ไปไตรภูมิ เบรกแบบว่าไม่พักเลยนะเบรกพาไปตาโรดเลย
อืม อืม
ผมก็ว่าแกเอาเร่งมาจากไหน เร่งแกดีมากอ่ะ
วันนี้เราแล้วก็รวมไปถึงพลเมืองดีหลายท่านก็คือเห็นท่าว่าแปลกๆแล้วก็เลยแบบ
ครับ ใช่ครับ
ช่วยกันสกัดไว้ก่อนเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็จะเดินเข้าตรอกเข้าซอยอะไรพวกนี้แหละ บางที่คนอยู่ก็ไม่ใช่เขาเก่งใจนะคนเดียวก็เขา งัดเอาว่าปานนั้นแหละ
ช่วงนี้ขโมยเยอะไหม
ใช่เยอะเยอะเยอะมากเลย ของผมโตตังลูกชิ้นเป็นด้านอย่างถูกหลักเลย
โอ้ <laughs> แล้วเมื่อกี้เห็นตำรวจตรวจปรากฏว่าเจอ ยาบ้า
อ่าใช่เนี่ยผมก็รู้ว่าทำไมแรงก็ดี
อืม